สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาเปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ทั่วประเทศ เปิดรับ dealer นะคะ รุ่นแรก สองร้อย คนค่ะนะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวหน้าคล้ายๆพี่ไหมคะ ผิวดำแดดรูขุมขนกว้าง หน้ามัน เป็นสิว มีกระนะคะ หรือเป็นฝ้าอาจจะไม่เยอะสามารถดีขึ้นได้ค่ะ สบู่ของเราเนี่ยชื่อว่าสบู่ทับทิมหน้าใสนะคะ เป็นสบู่หน้าใสค่ะเพื่อนๆ ส่วนผสมนำเข้าพรีเมียมจากเกาหลีสอง สอง สองอย่างค่ะ แล้วก็มี อเมริกาแล้วก็มาเลเซียออสเตรเลียค่ะนะโรงงานเนี่ยผลิตรับสร้างแบรนด์เนี่ยนะต้นทุนหลักพันก็สามารถเป็นเจ้าของแบรนด์ได้นะคะ แล้วก็ทางโรงงานก็ทำมานานแล้วค่ะเพื่อนๆ สบู่เนี่ยช่วยในเรื่องของฟื้นฟูคอลลาเจนใต้ผิว ช่วยผิวอิ่มน้ำค่ะ อิ่มน้ำทั้งวันถ้าได้ใช้ต่อเนื่องไม่เกินสามก้อนค่ะ จะเห็นผลชัดเจนว่านะรูขุมขนกระชับ ลดความมันลดสิวได้จริงค่ะ เราเป็นคนที่ผิวหน้ามันมากๆค่ะเพื่อนๆ ผิวดำแดดด้วยค่ะ ก็ฟองก็สำหรับตัวเราว่าเยอะนะคะ แต่ลูกค้าจะว่าเยอะหรือเปล่าเราก็ขออภัยด้วยค่ะนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจลองใช้ใช้ดีเห็นผลมาขายด้วยกันค่ะ ตัวเราใช้เองมาเจ็ดก้อน เราเคยไปให้กัลยาณมิตรในซอยเนี่ยเทสให้นะประมาณห้าคนค่ะ เขาพูดเสียงเดียวกันว่าใช้ดีค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นก็สนใจก็ทัก เฟซบุ๊ก นิตยากร ลองใช้ดูค่ะ ใช้ดีเห็นผลก็ปรึกษามาเป็นมาขายด้วยกันได้เลยนะคะ ให้กำไรดีมาก ใครที่สนใจ เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ ศูนย์ เก้า หก หก ห้า แปด สี่ หก เจ็ด แปด ค่ะนะยินดีให้คำปรึกษาพาทำนะคะ